สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะฮะโอ้ฟรีเดย์นะครับผมวันนี้เราก็มาแบบฟรีเดย์ฟรีเดย์นะครับเนื่องจากเรามาเที่ยว จันทบุรีนะครับก็จะมา รีวิวสถานที่นะครับที่พักนะครับเรามา สองวันหนึ่งคืนนะครับ ที่เราพักนะฮะนี่ ในห้องนี้เลยแต่ว่าผมเลือกจองเป็นห้องธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นแผนเที่ยวแบบ ฉุกฉุกฉุกเฉินนิดนึงฉุกหุกนิดนึงนะฮะก็คือแค่สองวันหนึ่งคืนนะครับเราจองมาที่ มัลดิฟส์บีช จันทบุรีนะครับผม หนึ่งคืนนะครับจองมาในห้องอ่า superior ห้องธรรมดานะครับก็มันจะอยู่ในคลิปเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่พักที่เนี่ยจะมีอะไรแบบวิวสวยๆมุมดีๆหรือว่าอาหารเป็นยังไงนะครับเห็นเขาบอกว่า ช่วงตอนคืนเนี่ยบรรยากาศริมทะเลเนี่ยสวยมากนะฮะแล้วก็มีควงกระบองไฟให้เราดูนะฮะเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปเลยโอเคนะครับ และนี่เราก็อยู่กันที่โซนจอดรถนะครับทางโรงแรมเขาก็จะมีรถกอล์ฟแบบนี้นะครับมารับนักท่องเที่ยวแล้วก็ช่วยเราถือสัมภาระนะครับผม และโซนด้านนี้ก็เป็นโซนหน้าของโรงแรมนะครับพงซ้ายมือนี้ก็จะเป็น จุดเช็คอินนะครับผมและนี่ก็เป็นหน้าโรงแรมของเรานั่นเองมัลดิฟส์บีชรีสอร์ท นู่นเลยจะเห็นทะเลอยู่ไกลๆนะฮะ
ที่เด็ดตรงนี้นะครับฝากตรงนี้นะครับ ก็อาหารตอนเย็นอยู่ข้างหน้านะครับอาหารเช้าตรงนี้
มีอาหารเช้าตรงนี้นะครับ ถึงแล้ว เราจองมาเป็นที่ห้องห้าศูนย์หกนะครับเข้ามาซ้ายมือจะเป็นที่เก็บ แขวนเสื้อผ้านะครับมีตู้เซฟให้นะครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย มีลิ้นชักให้นะครับ อ่าถึงไปไหนๆเจอห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำไปด้วยกันมีโซนอาบน้ำชักโครกแล้วก็กระจกนะครับมีไฟตกแต่งแนวล็อบนะฮะแนวแบบแนวล็อบนิดนึงนะฮะ มาขวามือจะเป็น ห้องนอนนะฮะ ที่มีที่วางของที่วางกระเป๋าแล้วก็มีโซฟา ตรงนี้ไว้นั่งนะฮะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งมีทีวีให้นะครับบรรยากาศ ห้อง เตียงเดี่ยวนะครับเตียงใหญ่ มีแอร์ให้แล้วก็ตกแต่งไฟนะครับ ห้องที่เราพักนะครับเป็นห้อง superior นะครับจะอยู่ชั้นสองนะครับแล้วก็เดินออกมาก็จะเป็น โซนสระว่ายน้ำเด็กนะครับมีตัว เหมือนสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะฮะ โซนสระว่ายน้ำเด็ก ตรงนู้นเป็นจะเป็นโซนของผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นวิวตรงนู้นครับ ตอนคืนน่าจะสวยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน และนี่ก็เป็นโซนด้านล่างนะครับเดินตรงนี้ เดินลงหาดได้เลย กับล็อบบี้ด้านล่าง สระว่ายน้ำนี่ก็เล่นได้นะครับสำหรับผู้ใหญ่ และโซนนี้นะครับจะเป็นโซน สำหรับตอนยามเย็นนะครับ แล้วก็ช่วงยามเย็นเขาจะมี ควงกระบองไฟ อืม ตอนเย็นมีควงกระบองไฟแถวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ริมทะเลนะครับของ มัลดิฟส์ บีช รีสอร์ท และนี่ก็เป็น โซนห้องที่ ติดหาดเลยนะครับเป็นหลังเป็นหลังเลยนะฮะนี่ตลอดทั้งแนวเลย โซนด้านโน้นก็จะเป็นโซนอาหาร และนี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะ ควงกระบองไฟนะครับ นี่อาหารของเราที่เราสั่งไป อร่อยเลยทีเดียวแล้วก็จะมีเพลงเพราะๆให้ฟัง นะครับกับดนตรี กับบรรยากาศยามเย็นหลังสระว่ายน้ำนะตรงนี้ ช่วงระหว่างนี้เราก็รอ จัดแสดงควงกระบองไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับช่วงนี้เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับโรงแรมมัลดิฟส์ บีชรีสอร์ทนะครับก็มีการควงกระบองไฟ นี่ก็เป็นสีสัน ที่สวยงามนะฮะ ของ โรงแรม มัลดิฟส์ บีช รีสอร์ทที่เขาจัด โชว์ควงกระบองไฟให้เราดูนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ หลังจากผมดูควงกระบองไฟเสร็จนะครับผมก็จะทานอาหารเสร็จก็น่าจะ move กลับที่พักนะฮะ ห้องนอน และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับหลังจากที่เราดู ควงกระบองไฟเสร็จนะครับโอ้นี่เป็นทางเดิน และนี่เป็นบรรยากาศ โซนด้านหน้านะครับ เป็น จุดเช็คอินนะครับตรงโซนนี้ แล้วก็มีที่พื้นที่ให้เราถ่ายรูป ธีมแบบคริสต์มาสนะฮะ บรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า เจอกันของจริงแล้วนะครับตอนเช้า ไป ก็เดินลงมาจากชั้น สองของเรานะครับนี่เป็นทางเข้าของ ร้านอาหาร หรือโซนลายอาหารนั่นเองนะครับ ไปดูกันข้างในนะครับว่า บรรยากาศ ตกแต่งเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นลาย ปาท่องโก๋นะครับ
สวัสดีครับน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ครับอาหารเช้าด้านในเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นลายอาหารนะครับมีค่อนข้าง เยอะอยู่นะฮะ โอ้แต่เรามาลงมาสายนะฮะ น่าจะหมดแล้ว เครื่องปรุงนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวสั่งตรงนี้ได้เลยก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราลงมาสายนะครับวันนี้ เก้าโมงกว่าๆแล้วอาหารก็จะเหลือน้อยหน่อยนะครับ แกงเขียวหวานนะครับขนมจีน ผักก็ เป็นทั้ง โดยประมาณนี้นะครับ นี่เป็นโซนสลัด นี่ครับและนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ผมชอบนะครับเพราะผมชอบกินกาแฟนะครับที่นี่เขาก็จะเป็นกาแฟแบบ กด ได้เลยนะฮะ อันนี้ถ้วยกาแฟ เครื่องปรุงนะครับ และ เครื่องทำน้ำปั่น กับบรรยากาศ ห้องอาหารแบบนี้เลย โอเคนะครับ และนี่นะครับก็เป็นอาหารที่เราตักมานะครับ มีข้าวผัด มีพะโล้นะครับ ออมเล็ตนะครับ แล้วมีซุปมิโซะก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ไข่ตุ๋นนะฮะ ยังมีอีกเยอะนะครับ แต่ว่าเราขอแค่นี้ก่อน หลังจากกินเสร็จนะครับ พนักงานก็เอาที่มาให้นะครับ แบบสอบถามนะครับ ของเราก็ดีเลิศครับผม อิ่มไหม อิ่มแหละ โอเค หลังจากที่เรากินเสร็จเราก็ move นะ และตอนนี้นะครับเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วก็มาเช็คเอาท์ ตรงนี้ครับเช็คเอาท์ออกนะครับ ก็หลังจาก
หลังจากเช็คเอาท์ออกเราก็จะไปต่อกันที่วัดสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศวัดเลยแล้วกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องโอฟรีเดย์ไว้ด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไป เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน เอาบรรยากาศดีๆที่ไหนมาฝาก บ๊ายบาย